วันนี้เรามา ทำกิจกรรมนะฮะกับกลุ่ม แม่คณินคลับนะครับ วันนี้อยู่ที่ตำบลเทพเสด็จ ก็นัดหมายกันว่าจะขึ้น อดอย ลังกาน้อย อย่าตกใจนะ ไม่ใช่งานวิ่งนี่คือมาซ้อมกันเอง เป็นกิจกรรมดีๆของกลุ่มแม่คณินคลับนะครับ
ทริปนี้นะสองพันลูกครับ
ข้ามบ่อยมาก
แปดเก้าแล้วมั้ง <laughs> นี่นะ
พี่ พี่ไปดับไฟป่าป่ะครับ
เจ้า
คุณหน้าพี่อยู่ ก็นึกอยู่ว่าเจอที่ไหน
แม่แม่พรใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่ที่วันสุดท้ายพี่ขึ้นไปพูด
เพราะว่า เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ไปเดินป่าแบบ ต้องขอบคุณมูลนิธิกระจกเงามากๆเพราะว่าเขาทำให้พี่แข็งแรงและก็หายใจด้วย
<laughs> ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ นับถือ อาสาดับไฟป่า ของมูลนิธิกระดกกระจกเงา นับถือเลย เพราะงาน ดับไฟป่ากระจกเงาโหดมาก โอ้ สงสัยจะไต่ขึ้นไป โคตรชัน โอ้ มาจากข้างล่างนู้น เฮ้ยไม่กี่โลนะ สามจุดสาม ตอนนี้สามจุดสามแล้ว แปลว่าขึ้นไปอีกประมาณสามโล ประมาณสามโล ครึ่งทางแล้ว มองไปเห็นแสงสะท้อนของยอดเจดีย์ สีทอง ไม่รู้เรียกเจดีย์เปล่าเนาะ อันเล็กๆอ่ะ เราจะได้ไปตรงนู้น เจ๋งเจ๋งเจ๋ง รีบไปดีกว่าปะ จุดถ่ายหนัก กรุณาขุดและฝังศพให้เรียบร้อย เจอ นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นะครับ สวัสดีครับ อ๋อ มากันตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ เมื่อวานอืม ขึ้นมายังไงเดินขึ้นมาเหรอครับหรือว่า โอ้ สุดยอดเลย รอบหน้าต้องมากางบ้างละ เพิ่งรู้ว่าขึ้นมากางได้ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ลังกาน้อย โอ้ หมอกกำลังมาเลย เย็นสบายมาก แถวนี้เลย ภาพมา ตอนนี้เรากำลังจะลงเนาะแล้วเราก็ เลือกลงทางนี้วิ่งสันเขาที่เราปวดปาน โอ้เย็น ชอบชอบชอบ ตอนนี้เรา เรากลับลงมาถึงที่หน้าวัดแล้วนะครับแวะกินกาแฟที่ร้าน Slow Bar ใช่ไหมใช่ไหมครับ
ค่ะ
and Oil Bakery นะฮะ
เนี่ยขนมปังเขาอบใหม่
ก็ เดี๋ยว แวะเติมพลังขนมปังกาแฟแล้วเดี๋ยว repeat กันอีกรอบหนึ่งขึ้นไปอีกสักรอบหนึ่ง เจอ พี่ๆ
ลูกหาบครับผม
สุดยอด ผมตัวเปล่าๆยัง ไม่ไหวเลย ถ้าผมจะมากางกางเต็นท์ที่นี่แล้วจะติดต่อพี่ๆ
ติดต่อที่พ่อหลวงครับ
ที่พ่อหลวงครับที่พ่อหลวงก็ได้ครับ
พ่อหลวง
พ่อหลวงไอ
พ่อหลวงหมู่บ้าน
คิดค่าบริการไงครับ
ค่าบริการ
อะไรนะ วันละพัน
วันละพันต่อคน
ต่อคนเดี๋ยวผมช่วยประชาสัมพันธ์อีกทางครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
repeat repeat เป็นไงล่ะ ก็คุ้มค่าที่จะขึ้นมาอีกรอบ ด้วยความ ว่าเรา มาจากสันปะตองนะฮะ เบ็ดเสร็จก็ ก็แปดสิบเก้าสิบโลอะ ต้องเอาให้คุ้ม อุตส่าห์ขับรถมาละ ตอนนี้ขึ้นมาถึงยอด รีพีทรอบสองแล้ว พักนั่งพักนิดหน่อย เอ่อ เราก็จะลงกันแล้วครับ หมุนไปนู่นละ ลงมารอบสอง เอ่อ ล้มไปที โอ้ กางเกงขาดเลย กางเกงขาดเลย มันชันมาก โอเค สวัสดีครับ <laughs> ถึงบันไดวัดละ เมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะ อ่ายี่สิบสี่จุดห้าประมาณเนาะ ก็เพราะว่าเรารีพีทสองรอบนะครับ คือจริงๆถ้า เพื่อนๆจะมาเที่ยวเนี่ย ขึ้นไปจริงๆอ่ะมันหก ขึ้นหกลงหกก็สิบสอง แต่ด้วยความว่าเรามาไกล ขับรถมาก็ เกือบร้อยโลนะ เราก็เลยขอคุ้มๆหน่อยสองรอบ ก็ สวยงามมาก อากาศดีนะครับ ใคร สนใจก็มาได้ ไม่ไกลจากเมืองเชียงใหม่มาก นะครับ แล้วก็ ก็ต้องขอขอบคุณกิจกรรมดีๆของกลุ่ม แม่คณินคลับนะครับ ซึ่งจะจัดกิจกรรมแบบนี้ชวนมาซ้อมมาวิ่งกันทุกอาทิตย์ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางกลุ่มด้วย วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ